ตอนกีดขวางการจราจร ท่านผู้ชมครับจากภาพหน้าจอนี้นะครับจะเห็นว่ารถเก๋งสีขาวนะครับขับรถอยู่ในช่องกลับรถแต่ปรากฏว่าไม่ยอมกลับรถนะครับทำให้รถตู้ด้านหลังเกิดความไม่พอใจนะครับบีบแตรกันแล้วก็ไม่เลี้ยวกลับรถกระทั่งผู้โดยสารในรถตู้นั้นออกมาบอกคนขับรถเก๋งสีขาวให้เลี้ยวกลับรถแต่ปรากฏว่าชายที่ขับรถเก๋งสีขาวไม่ยอมเลี้ยวและออกมายืนนอกรถพร้อมกับสูบบุหรี่ครับหลายคนถามว่าขับแบบนี้ผิดหรือไม่ตอบได้เลยครับผิดครับผิดตามพรบจราจรทางบกฉบับที่สิบสามพศสองห้าหกห้าตามมาตราสี่สิบสามนะครับถือว่าเป็นการขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจรมีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาทครับและการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะแบบนี้ผิดนะครับตามพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพศสองห้าสามห้ามาตราสี่สิบสองปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท อย่าหา ทำ ท่านผู้ชมครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นกระทำละเมิดจำต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่สองศูนย์ แล้วก็ขอขอบคุณการทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับ สวัสดีครับ